โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ วันนี้เจนนี่อยู่ที่ริมน้ำจังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่นี่นะคะก็มีอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มากินร้านเตี๋ยวริมน้ำนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราสั่งเมนูอะไรเด็ดๆบ้าง ที่นี่นะคะก็จะมีต้มก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ที่ทำมาจากเห็ดนะคะ มีเห็ด ที่นี่จะมีเห็ดทั้งหมดเจ็ดชนิดนะคะ ในการทำก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าในชามนี้เราเพิ่มเส้นเข้าไปด้วยค่ะ ก็คือขอให้เขาใส่เส้น แล้วก็ใส่เกี๊ยวกุ้งเพิ่มไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่เจนนี่สั่งมาเพิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวสามรสนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นลูกชิ้นลวกจิ้มนะคะ เดี๋ยวเจนนี่ลองทานชามแรกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเจ็ดชนิดนะคะ เรามาดูกันว่ามีเห็ดอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ เห็ดหูหนูขาวนะคะ เห็ดกรอบมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่ ใช้เห็ดมาเป็นส่วนประกอบอะ ไม่ค่อยมีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานเห็ดหรือว่าเป็นคนที่กินมังสวิรัติมาทานที่นี่น่าจะ ชื่นชอบเลยอะทีเดียว เห็ดที่เจนนี่ทานไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็น เห็ดนางฟ้านะคะ ก็จะเป็นเห็ดหูหนูค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งมานะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ น้ำต้มยำนะคะ ที่นี่ไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่า รสชาติเขาได้อยู่แล้ว ไม่รู้เห็ดอะไร มันจะมีอันนี้กับสีดำนะคะ ตอนนี้เรากินไปกี่เห็ดแล้วนะ หนึ่ง เห็ดหูหนู สอง เห็ดอันเนี้ย แล้วก็เห็ดสีขาวก็อันเป็นอันที่สาม อันที่สี่เมื่อกี้ก็คือเป็นเห็ดหูหนูดำใช่ไหมคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้า สองเห็ดก็ที่เจอนะคะ ก็จะเป็นเห็ดหอมค่ะ ชิ้นใหญ่มาก เห็ดสุดท้ายนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อเห็ดอะไรอ่ะ มันใหญ่มากเลยอ่ะ แต่พยายามหาอันเล็กให้อะค่ะ ใหญ่ไหมคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดเป๋าฮือหรือเปล่า เพราะใหญ่มาก ที่นี่นอกจาก ก๋วยเตี๋ยวเห็ดนะคะ ที่อยากจะแนะนำ เขาบอกว่าที่นี่เกี๊ยวอร่อยมาก เจนนี่ก็เลยสั่งเกี๊ยวสามรสมาด้วยค่ะ เกี๊ยวสามรสนะคะ ที่เขามาเสิร์ฟนะคะ ก็จะเสิร์ฟในน้ำซุปใสนะคะ แล้วก็ในเครื่องก็จะมีปลาเส้นด้วย แล้วก็จะมีหมูสับ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้น รสชาติดีมากอ่ะ นี่นะคะ อืม น้ำซุปเขาแบบว่าหอมมาก ลวกจิ้มที่นี่เขาให้เลือกนะคะ ว่าจะเป็นลวกจิ้มเป็นเกี๊ยวหรือว่าเป็นลูกชิ้นนะคะ วันนี้เจนนี่เลือกมาเป็นลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นเขากรอบมาก ดึงมากเลย น้ำจิ้มเขารสชาติก็ เผ็ด แล้วก็มีความหวานหวานเปรี้ยวๆนะคะ คือเป็นรสชาติแบบน้ำจิ้มสามรสนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเอ่อ กินรสชาติไม่จัดจ้านนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งเป็นน้ำใสได้ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ วันนี้ก็คือลองเป็น ต้มยำนะคะ ในเห็ดนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นเกี๊ยวสามรสก็จะเป็น น้ำซุปใสนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทานได้ จะบอกว่าที่นี่นอกจากก๋วยเตี๋ยวเขาจะเด็ดแล้ว เขาก็ยังมีเมนูข้าวด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าเออ ไม่อยากทานเส้นอ่าวันนี้อยากลองทานเป็นเมนูข้าวที่นี่ก็มีค่ะ แต่อยากจะแนะนำว่าในเมื่อมาที่จันทบุรีแล้วค่ะ ก็อยากให้ลองเส้นนะคะ เพราะว่าวิถีของชุมชนริมน้ำอะค่ะ ที่เนี่ยค่ะ เป็นวิถีของคนจีนนะคะก๋วยเตี๋ยวที่นี่ค่อนข้างที่จะรสชาติเยี่ยมไม่แพ้ที่ไหนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเจนนี่ก็ ทานหมดแล้วค่ะ ไม่ใช่เจนนี่ทานคนเดียวนะคะ คือเจนนี่ทานกับตากล้องด้วย คือไม่สามารถทานคนเดียวได้ เนื่องจากว่า ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาจัดหนักจัดเต็มให้เยอะจริงๆ ทั้งเครื่องและเส้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ มาทานเตี๋ยวริมน้ำค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรพิเศษของจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้นะคะ เจนนี่ก็ขออนุญาตเดินชุมชนริมน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ กะว่าเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ยังไงแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับเจนนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ